บันทึกไทยเบฟหน้านี้คือ รางวัลครูเจ้าฟ้ากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ รางวัลครูเจ้าฟ้ากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์หนึ่งในโครงการพระเมตตาสมเด็จย่าที่ได้เล็งเห็นถึงความเสียสละของครูที่ปฏิบัติหน้าที่ในถิ่นทุรกันดาร ซึ่งเป็นแบบอย่างของการพัฒนาเยาวชนและประชาชนให้เป็นคนดี
วัตถุประสงค์ของโครงการนี้เพื่อที่จะยกย่องเชิดชูเกียรติให้ขวัญให้กำลังใจของครูที่เสียสละไปทำงานสมบุกสมบันเสี่ยงภัยเสี่ยงอันตรายอยู่ในพื้นที่ที่ทุรกันดารต่างๆให้เขามีกำลังใจ
พิธีมอบรางวัลครูดีเด่น รางวัลครูเจ้าฟ้ากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ ประจำปี 2557 เพื่อเป็นการเชิดชูเกียรติแก่ครูที่ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความมุ่งมั่นและเสียสละความสุขส่วนตัวเพื่อส่วนรวม
คัดเลือกครูเจ้าฟ้าในปีนี้เป็นปีที่ 6 นะครับ แล้วก็ จำนวนก็คงเท่าเดิมคือ 9 ท่านต่อปี วิธีการคัดเลือกของเราก็การไปดู ไปคุยไปพูดไปสนทนากับชาวบ้าน ไปดูผลงานในพื้นที่ ไปดูความยากลำบากของครู แล้วก็ไปดูความ คิดสร้างสรรค์ต่างๆของครู
รางวัลครูเจ้าฟ้าถือเป็นรางวัลเกียรติยศแห่งความภาคภูมิใจ ของครูผู้ซึ่งอุทิศตนปฏิบัติหน้าที่ในถิ่นทุรกันดาร เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจในการปฏิบัติหน้าที่ต่อไป
ในการให้กำลังใจ ครูเนี่ยเป็นสิ่งถือว่าเป็นสิ่งที่มีค่าเป็นสิ่งที่มีเกียรติแต่ผมรู้สึกว่า ดีใจที่ได้มีโอกาสเข้าไปรับรู้งานต่างๆของคุณครูแต่ละท่าน จะเห็นได้ว่าในแต่ละท่านในแต่ละพื้นที่เนี่ยมีความยากลำบาก ต่างกัน แล้วบางจังหวัดเนี่ยมีความเสี่ยงภัยสูงมาก
บริษัทไทยเบฟเวอเรจจำกัดมหาชน